ใช่ก็โดนนี่ก็โดนนี่
โอ้
นั่นแน่
อันนี้ทำตาม
เออ
โอ้ตาสีเขียวแล้วมันหวานเหรอเนี่ย
เขียวเหนียวซับคอยพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ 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 ไอเพลงที่มึงร้องมันเป็นเพลงเศร้า เศร้า
มึงก็ไม่บอก มึงทำอะไร มึงทำอะไร
ถามว่าทำไม
นะ
เอาไปปิดนี่ไง
อ๋อมึงปิดมัน
เออ
ระวังเลอะมือนะ
เนี่ย เออ
อ๋อ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอเคพอยัง
เลือดที่ไหนสีเหลือง เลือดสีแดง มึงไปดูเรื่องอะไรมาเนี่ยเลือดสีเหลืองเนี่ย
เดี๋ยวสีแดงหมดเก็บไว้แต่งน้ำดง
มึงจะแต่งเป็นอะไรเนี่ยกูอยากรู้ เออ
สีที่มันใกล้เคียงหน่อย
สีที่มันใกล้เคียง เนี่ย
สีอะไรเพื่อน
อืม อ๋อ
โอเค อันนี้
เขาฟันแค่แผลเดียวมึงมาทำไมทั้งสามแผล เขาแผลเดียวสีมันก็ไม่ได้แล้วมันคนละสีกัน
ไป
เฮ้ย
ไอ้พวกพม่า
เหมือนเป็นทหารเลยนะ
มึงไปเขาชนไก่
กองทัพงูเห่าพวกเราคนไหนกองทัพงูเห่าพวกเราคนไทย มึงจะเอา power พา
สีแดง
ได้ยังเนี่ย
สีแดง
มึงเลือกสีให้ถูกทีเถอะ หลายทีแล้วมึงเนี่ย
สีแดงสีแดงนะเออนั่นเนี่ย
อืม
โอเคคือหมดจากนี้กูไม่ออกแล้วใช่ไหมล่ะกูไม่ออกแล้วเพราะหาได้เลย
ฮะ บ้าไงเล่นยันเลิกมึงอ่ะ
เอ้า เมื่อกี้โดนต่อยด้วยใช่ไหมเออ
โดนต่อยด้วย
กูโดนต่อยนี่ต้องมีแผลเหรอวะเพื่อน มันต้องเป็นรองช้ำหน่อยอ๋อโอเค
อ๋อ มันต้องสวมบทบาทนิดนึง
ลิเกละเอียด
อืมอืม
เออนั่นเนี่ย
เออ
เฮ้ย เออนั่นแหละ
อ่ะ
เออดีดีเอ้ยพี่เต๋าแต่เมื่อกี้ นางเอกมีรอยข่วนตรงแขน ไอ้
ไม่ต้อง
นี่เนี่ย
ไม่ต้อง
มากวน
อ๋อ
ทาหน่อย
มาดูดิเออเป็นรอยกวนต้องทาด้วย
เออนั่นแหละ แขนนี่นี่แขนนี่
โอเคโอเค
ทา
ทั้งหมดใช่ไหมคะ
ไม่ใช่มันก็โดนนี่นิดหน่อยนี่
อ๋อ
เออยืดแขนไป
เออทาให้เหมือนจริงนะ
อืม โอ้
นั่นแหละแต่ทีหลังอ่ะอย่าไปข่วนเขาอีกนะ
อ๋อมันเป็นแบบนี้
รู้เปล่า
เป็นอะไรเนี่ย
ทีหลังอย่าไปข่วนเขาอีก แต่ก่อนไอ้สัตว์ได้เจอกูนะ
พี่ชอนออก
ไอ้แก้ว เฮ้ยมึงจับอะไร
ไอ้แก้ว
ที่นี่ไม่ใช่ที่ของพวกมึง
มึงจำไว้นะเว้ย มึงกล้าทำให้กูเจ็บ มึงทำให้กูต้องอาย กู จะกลับมาหามึงอีกแน่แล้วมึงกับกู ต้องได้เจอกัน
ด้วยความแค้น
กูจะลอง
ไปเว้ย
ก่อนเข้าไปก่อนที่เขาจะเข้าเขาจึงลงสาบูสาบูเฮสาบูสา มึงทาหน้าจะเป็นคนเผาไปแล้ว
คุณครับคุณ ปลอดภัยหรือเปล่าครับ พอดี
ฉันปลอดภัยแล้วจ้ะ
ผมมาช่วยไว้ได้ทันใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าได้คุณมาช่วยเอาไว้ขอบคุณมากๆเลยนะคะนี่คุณมีชื่อว่าอะไรเหรอจ๊ะ
ผมมีชื่อว่าแก้วครับนี่เพื่อนผมเอง
ผมกล้วยครับ
อ๋อ
แล้วก็
ครับ
นั่นไอ้กวงครับ
ไอ้ กวงครับ
ฉันน่ะมีชื่อว่าซ่อนกลิ่นนะจ๊ะ
คุณซ่อนกลิ่น
คุณต้องกิน
ฝากคุยกับเขาก่อนได้ไหมไปรับรางวัลก่อน ไปคุยกับเพื่อนผมไปก่อนนะครับ
จ้ะ
ต้องกินครับ
ว่าไงคะ
คุณพอจะมีครีมลบหน้าให้ผมไหม
มีจ้ะแต่ว่าอยู่ข้างหลังน้ำตกเนี่ยจ้ะ
นี่ เมื่อกี้เดินชนเหล็กป้ามเห็นหน้าคือต้องเป็นรอยป่ะ
ไม่ต้องแล้ว มึงจะทาใครนักหนาเนี่ย
ไม่รู้
เออ
เดี๋ยวเขาไปซื้อสีใหม่
แม่งละเลงก็และลบออกยากด้วย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ คุณครับผมมาแล้วครับขอบคุณครับ
ค่ะ
พี่เมื่อกี้ไอ้นั่นมันไปไล่ปั้มพี่บ้างเปล่า จะได้ละเลงไปให้เต็มไป
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่หนูนะสามคนเลยเหรอแสดงว่าพี่สามคนตกลงแล้วใช่ไหมจ๊ะเย้
ขอบคุณครับ ได้
ดีใจจังเลย
อะไรอ่ะ อะไร
ไม่กล้าตีเขาดูดิเนี่ย
และน้องเขาก็มาลงกับกูเถอะ หายมึงเอาสีไปไปมือเขา อย่าตายอีกด้วย
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
มึงยังไง มึงมาจับมือ
แล้วไปจับมือเขาได้ยังไง
มึงมาจับมือก่อนนะ
ยังไม่ได้จับเลยเขามาจับมือมึงเอง
มันไม่ใช่ไง
เฮ้ยมึงก็ชอบเหรอ
กูก็ชอบไง
มึงก็ชอบกูก็ชอบเหรอ
อย่าบอกนะว่าชอบอ่ะ
เฮ้ยกูไม่กูอะไร
ไม่จะบอกว่าชอบอะไม่เชื่อหรอก
ทำไมอ่ะ
ถ้ามึงชอบมึงเอาสีไปป้ายมือเขาเขาคงไม่ชอบมึงแล้วล่ะ
มันเหมือนเป็นตาประทับ เฮ้ย
นะ
มึงชอบมึงแข่งกันสิ
เอาละมึงเอาดิให้กูไง
เออ
จะแข่งอะไร
กูชอบน้องเขา กูชอบน้องเขาไง
ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเขามีใจให้ใคร
เขามีใจกูไม่เห็นไงชวนกูไปบ้านน่ะ
แล้วเขาก็ชวนทั้งสามคนแทนคำขอบคุณไงแต่เรายังไม่ได้
เอ้ยก็ชอบกู
ตกลงเลยว่าเราจะไปหรือเปล่า
ไปดิอยู่ทำไมเราไป
มึงดู เขาชอบมึงแน่
มึงรู้ได้ไง
มึงดูเขายืนตรงนั้นใช่ไหมแต่ว่าหัวนิ้วโป้งตีนเขาชี้มาทางนี้
จริงปะเนี่ย สุดยอดเลยเพื่อน
เขาข้างตัวเองค่ะ แล้วยังไงจะแข่งอะไรกัน
แข่ง
เอา
เกี้ยวดิวะ
จะแข่งอะ ไปแข่งกันสองคนเลยไม่เล่นด้วยหรอก
ไม่เกี่ยว
พระเอกไม่จำเป็นต้องแข่งกับใครกับเพื่อน
กูไปเข้ามันไปแล้วไง
ทำไมอ่ะ
แข่งกันเดี๋ยวกูเข้าไปจีบก่อน
เออ
เข้าไปจีบก่อน เออ เฮ้ยเอางี้ ไอ้กล้วยไอ้เนี่ย เฮ้ยที่ เดี๋ยวกูจีบก่อน
เออ
ช่วยกูหน่อย
อะไรวะ
กูรักน้องเขา
นี่ไม่เอาไม่พูด
เออ
มึงไม่ต้องพูดเลยเดี๋ยวกูเอง
กูรักน้องเขาไงเพื่อน
กูก็รักน้องเขาสิ
ฮะ
จับมือจับมือ
ไม่เอาแล้วไม่ชอบจับมือใคร รักน้องเขา
เอางี้เดี๋ยวบอกเจ้าภาพก่อน
รักน้องเขาเหรอ อืม
ตั้งแต่คืนพรุ่งนี้ไปเลยถึงสิ้นปี
อืม
อืม
ห้ามขอเรื่องดำดง
ทำไม
สีหมดแล้ว
ไม่หมดได้ไงมาอยู่ที่หน้ากูเนี่ย
เอาเร็วๆเขายืนรออยู่
เดี๋ยวกูเอาเพลงให้
เพลงอะไรวะ
โอเค
ฮะ
เพลงอะไร
แป๊บนึงนะ
เพลง
นะคะ
กูร้องเพลงไม่เป็น
มึงร้องเพลงไม่เป็น
ไม่เป็น
เอามึงบอกกูสิ
ร้องไงอ่ะ
กูมีซิงเกิลนะ น้ำตาตลกเจอกันแน่อีก50 ปีข้างหน้า
ชื่อเพลงอะไรนะ
น้ำตาตลก
สรุปจะเศร้าหรือจะขำ
กูเห็นเขาอยากฟังกันจัง
ขอบคุณแม่จันนะคะ
ไม่คิดว่ากูจะพูดตลกตลกบ้าง กูจะพูดจริงจัง
เพลงอะไรก็ได้กูร้องเพลงไม่เป็น
มึงร้องเพลงไม่เป็นมึงร้องเพลงว่าหวานหวานจูบเลย
หวานหวานเดี๋ยวกูทำลิปซิงค์แล้วกัน
เออหันไป เออ
เพลงหวานหวานนะ
ตาหวานหวานนี่ทำตาตุ้ง
โอ้ตาสีเขียวแล้วมันหวานเหรอเนี่ย เพิ่งรู้นะเนี่ย
เรื่องสีเขียวเนี่ยเป็นเขียวเหนียวซับ
อ๋อ
มึงจับมือเขา ขออนุญาตนะครับ
แบมือสิคะ แบมือสิคะ
แล้วมึงร้องลิปซิงค์นะลิปซิงค์ตามกูนะเดี๋ยวกูร้อง
อ่า
จูบพี่หวานน้อยไปหน่อย
เสียงเพราะจังเลยค่ะ
เจ้า ไม่คอยพี่คอย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไอเพลงที่มึงร้องเนี่ยมันเป็นเพลงเศร้า
อ๋อเป็นเพลงเศร้า
เพลงเศร้า
โอ้ ก็ไม่บอก มึงทำอะไร ทำอะไร
ถามว่าทำไม
นะ
เอาไปปิดนี่ไง
อ๋อมึงปิดมัน
เออ
ระวังเลอะมือนะ
เออ
มันเป็นเพลงเศร้า
เป็นเพลงเศร้า
เพลงเศร้าเพลงเศร้า
อะไรงั้นเราหันไปเอาเพลงแบบว่าไม่เศร้าคึกคืน
เอาคืน
ฟังแล้วเจริญหูเจริญตา
ยังไง
ฟังแล้วเต้น มึงต้องทำปากเยอะๆนะ
รู้แล้วรู้แล้ว
ชอบเขาก็ตั้งใจจีบเขาสิ
เห็นล่างการดา น้ำตาฉันหล่น
เพราะค่ะ
แววตาพายพระมืดมน น้ำตาฉันหล่น
ไอ้เหี้ยตายตัวเอง มึงบ้าปะเนี่ย
อะไรนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ค่ะ
มึงกับกูไปซ้อมกันไหม
ไม่ต้องซ้อมแล้วแค่นี้หน้าตาเราก็สะบักสะบอมแล้ว
มันไม่ได้มึงบ้าว่ามึงมาร้องจีบเขามึงร้องเห็นร่างการดาว
ปล่อยแล้วรางวัล
ไม่มีใครตาย
ไม่มีใครตาย
มันไม่ได้
ไม่ได้
เนี่ย
แล้วยังไงเรา
เดี๋ยวกูมาแป๊บนึงเดี๋ยวไปซ้อมก่อน
นี่อุตส่าห์ให้จีบก่อนเลยนะเนี่ย
มันไม่ได้มันร้องเพลงมั่วเลยก็ไม่เนี่ย
เราไปซ้อมที่บ้านเขา
เออ
แล้วก็ไปจีบที่บ้านเขาเลย
เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่เราเพิ่งมาเจอเขาจะไปจีบเขาได้ยังไง
กูชอบเขาอ่ะ
เขาชวนเราไปที่บ้านเนี่ยเพราะว่าเขาจะตอบแทนที่เรามาช่วยเขาเอาไว้
อ๋อ
จะเป็นตรงไปจีบไม่ได้เขาอาจจะไม่ได้มีใจให้เราก็ได้
งานดีๆนะ
ไปงั้นรีบไปเลยเดี๋ยวอยู่คุยเอง
เอาดีๆ
อะไรอ่ะ ฮะ ทำไม
ทำไมหน้าเองเศร้าหมองจังเลยเพื่อน
ไม่เศร้า เออไม่เศร้าไม่เศร้า สบายดี
เก็บก่อนเดี๋ยวลามมาบ้านกูแน่ จะได้ไม่ต้องเล่นกัน
เฮ้ย
เอาเป็นว่า
แขนยังเป็นอะไรวะ
ไม่เป็นไร แข็งแรงดี
โอเค
มานี่ก่อน รับปากตกลงว่าพี่ทั้งสามคน พี่
ฉันเคยแกล้งนายเหรอเพื่อน เพื่อนฟุก
ไม่เคยหรอกแต่รู้ว่าหาจังหวะแกล้งอยู่
ไม่เลยเล่นแต่เดียวพอแล้วแค่นั้นพอแล้วพระเอกไม่จำเป็นต้องเล่นตลก
ตกลงว่า พี่ทั้งสามคน จะไป กินข้าวแล้วก็
ไป
ไปพักที่บ้านของน้องซ่อนกลิ่นนะครับ
จริงนะจ๊ะพี่ ดีจังเลยจ้า
แล้วถ้าพี่ไปบ้านแฟนน้องซ่อนกลิ่นจะไม่ว่าพี่เหรอ
ซ่อนกลิ่นนะ ยังโสดอยู่จ้าไม่มีแฟน
ไปมึงไปดู
จริงนะ
จริงสิจ้า